เวลาที่ลูกเราค่ะ ไปฉีดวัคซีนปวดบวม แดงร้อนไข้ปวดตรงที่ฉีดบวมได้ตรงที่ฉีดมีไข้อาจเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าวัคซีนอะไรพึงระลึกไว้หน้าลูกฉันน่าจะมีแหละ และนอกจากนี้คือก็จะมีอาการอะไรหลังจากที่ลูกเราฉีดวัคซีนแน่นอน คนเรามันเจ็บมันปวด กินนมลดน้อยลงได้ร้องไห้งอแงติดแม่มากขอดูดตลอดนะคะหรือกินนมน้อยมากเลยในช่วงนี้นะคะ สามถึงห้า วันอันนี้เจอได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือสิ่งเหล่านี้ค่ะคุณแม่ก็คือพึงระลึกไว้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับเรานะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้แล้วเราจะรับมืออย่างไรแน่นอนเราควรที่จะมียาพาราติดบ้านไว้และเราควรที่จะรู้ว่าถ้าลูกมีไข้ต้องป้อนยาพาราให้ลูกกินกี่ซีซีขนาดเท่าไหร่นะคะพาราสามารถป้อนให้ลูกกินได้ทุกสี่ชั่วโมงแต่ไม่ควรกินยาพาราดักไข้ดักอาการปวดไว้ก่อนเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำคือมันจะไปทำให้ลดประสิทธิภาพวัคซีนที่ลูกคุณแม่ฉีดเข้าไปนั่นเองเพราะฉะนั้นก็คือว่าเมื่อมีอาการถึงค่อยแก้ปัญหายกตัวอย่างเช่นลูกมีไข้อ่าดูทรงว่าลูกปวดถึงค่อยมีการกินยา